สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยเลยนะคะ ในวันนี้เนี่ยหญิงจะพามาเจอกับรถยนต์คันนี้เลยค่ะ หลายๆท่านกำลังตามหาแล้วก็เรียกร้องกันเยอะมากเลยนะคะ คันนี้เนี่ยเป็น Hyundai นะคะ H1 รุ่น สิบเอ็ด ที่นั่งรุ่นท็อปสุดตัว Deluxe นั่นเองนะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ ซึ่ง Deluxe เองเนี่ยก็ออปชันเนี่ยเขามาให้ครบอยู่แล้วนะคะ ใครหาเนี่ยต้องดูคันนี้เลยนะ เพราะว่าคันนี้นี่เป็นสภาพแบบว่าน้องๆป้ายแดงเลย รถใช้ไปเพียงแค่ประมาณ สองหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ใครหาอยู่ต้องรีบจับจองให้ทันเลยนะ เพราะว่ามาไวไปไวมากๆเนาะอ่ะคันนี้นะคะเป็นตัวโฉมหน้าใหม่แล้วนะคะ แล้วก็ อย่างที่หญิงแจ้งว่ารุ่นท็อปเนี่ยมาพร้อมด้วยกล้องรอบคันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ไฟหน้าของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ให้อยู่แล้วนะคะ มี daylight มีมาให้ครบหมดเนาะ ส่วนตัวด้านข้างของเรานะคะ ด้านข้างของเราเนี่ยก็คือเป็นล้ออัลลอยสเปคเดิมจากศูนย์นั่นเองนะคะ เป็นแม็กเดิมจากศูนย์เลย คันนี้นี่ต้องเรียกว่าเป็นรถยนต์ที่สีเดิมๆอยู่เนาะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยรถเปิดเป็นรถที่เพิ่งเข้าใหม่นะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้าใหม่ ก็ตอนนี้เนี่ยล้างสีเอาฝุ่นออกคร่าวๆ แต่ว่า วันนี้พามาดูสภาพสดๆเลยว่าอันนี้ตอนที่เราไปซื้อรถลูกค้ามานะคะ ก็คือสภาพของรถยนต์เนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะคุณลูกค้า แล้วก็ภายในห้องโดยสารเนี่ย ยังไม่เรียบร้อยนะคะ ก็คือยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะ แต่ว่าวันนี้มาอัดคลิปให้ดูกันก่อนนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยก็เป็นติดฟิล์มของลามิน่ามาเนาะ นี่แล้วก็เป็น Hyundai นะคะ H วัน Deluxe นั่นเอง คันนี้มาด้วยกล้องรอบคันนะ ก็คือมีด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยก็มาพร้อมด้วยเซ็นเซอร์ข้างหลังด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดูก่อนเนาะ อ่า ภายในของเราเนี่ยก็คือเดี๋ยวถ่ายเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่ารถยนต์คันนี้เนี่ยสภาพที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดภายในนะคะ ก็คือสภาพก็ หลังคาเนี่ยเท่าที่หญิงดูเนี่ยไม่ได้เปื้อนหรือว่าไม่ได้เลอะเทอะไม่ได้มีริ้วรอยขาดนะคะ ตัวเบาะของเราเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพดี ตัวผนังด้านข้างของตัวรถเนี่ยก็ไม่มีริ้วรอยนะคะ ไม่มีริ้วรอยได้เป็นผ้ายางเข้ารูปทั้งคันเนาะ เป็นผ้ายางเข้ารูปทั้งคันนะคะ อันนี้จะเป็นพรมเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นที่เติมในส่วนของตัวฉีดน้ำ น้ำฉีดกระจกด้านหลังเนาะ อ่า อันนี้เดี๋ยวเราให้ดู คร่าวๆนะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นรถยนต์เข้าใหม่ วันนี้มาอัดคลิปให้ดูกันแบบสดๆไปเลยว่ารถยนต์เข้าใหม่เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ของร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองเนาะ อ่า ถัดมาด้านข้างนะคะ คันนี้ด้วยความที่เขาเป็นรุ่น Deluxe เนี่ยเขาก็ต้องมาพร้อมด้วยประตูไฟฟ้านะคะ มาพร้อมด้วยประตูไฟฟ้า ภายในห้องโดยสารเป็นรุ่น สิบเอ็ด ที่นั่งเนาะ เป็นรุ่น สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ คันนี้เนี่ยก็คือจะมีทีวีจอหน้าแล้วก็จอกลางมาให้ครบหมดแล้วนะคะ รถยนต์คันนี้เป็นรถยนต์ที่ตะเข็บเดิมทั้งคัน ตะเข็บเดิมทั้งคันเนาะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำ ไม่มีตัดต่อ แล้วก็รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ให้ด้วย คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียว มีประวัติเช็คศูนย์นะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ทุกระยะ อ่า อันนี้พาดูพาดูภายในห้องโดยสารที่แบบว่าสดๆกันเลยนะ ข้างในเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ภายในห้องโดยสารยังไม่ได้ทำความสะอาด มีทีวีจอหน้าจอกลางมาให้ครบหมดแล้ว อ่า คันนี้นี่รถใช้น้อยมากเลยนะ แล้วก็เอกสารในการเข้าศูนย์เนี่ยคือมีครบหมดนะคะ มีครบหมด เดี๋ยวหญิงจะให้ดูประวัติของการเข้าศูนย์ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนอยู่ใกล้กับร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองของเราเนี่ยแวะมาดูรถจริงได้เลยนะ มาดูรถจริงมาทดลองขับนะคะ ร้านหญิงอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกใกล้กับสมาคมชาวปักใต้แล้วก็ห้างคาสิโอนั่นเอง อ่า คันนี้ออปชั่นรุ่นท็อปมาให้ครบหมดอยู่แล้วเนาะ หลายๆคนที่ติดตามหญิงก็พอจะทราบอยู่แล้วว่าออปชั่นของรุ่น Deluxe มีอะไรกันบ้างเนาะ อันนี้เอกสารที่มาจากของโชว์รูมคือมาอยู่ครบหมดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคู่มือการใช้รถ อันนี้เป็นตัว book service นะคะ แล้วก็ถ้าหาก อ่า เดี๋ยวยังเอกสารยังไม่หมด อันนี้เป็นหน้าจอนะคะ แล้วก็เป็นหน้าจอหลัง คือเอกสารมาครบหมดเลยนะ แล้วก็อันนี้ถ้าคุณลูกค้าซื้อสดนะคะ ถ้าคุณลูกค้าซื้อสดเนี่ย เรานะคะแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หมดปีหน้านะคะ ปี หกสิบหก เลยนะ ก็คือใช้ต่อได้เลยนะ แล้วก็ภาษีของคันนี้ก็หมดปีหน้าเหมือนกันปี หกสิบหก ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูประวัติกันก่อน เรามาดูในส่วนของประวัติ อันนี้เป็น book service นะคะ แล้วก็คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียว ตอนนี้เลขไมล์คันนี้อยู่ประมาณ สองหมื่น โลนะ ก็คือหมื่นโลแรกนะคะ อันนี้เข้าที่ สองหมื่น โลแรกนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นระยะที่ต้องเข้าครั้งถัดไปนะคะ ครั้งถัดไปเนี่ยก็คือต้องเข้าอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กิโลเนาะ แต่ว่าตอนนี้เลขไมล์ของรถยนต์คันนี้นะคะ เลขไมล์ของรถยนต์คันนี้เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นแปดพัน นะคะ สองหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตรนั่นเอง ก็คือจริงๆอ่ะมันยังไม่ครบ ต้องใช้งานอีกประมาณ สองพัน กิโลนะคะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวทางร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองเนี่ยก็แถมฟรีนะคะ โปรโมชั่นวันนี้ก็คือถ้าใครจับจองคันนี้ ทางร้านเนี่ยแถมฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์ Hyundai นะ อีก หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ ก็เดี๋ยวหญิงทำความสะอาดล้างเรียบร้อยเนี่ยหญิงจะนัดคิวช่าง เอาไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เลยนะคะ ท่านไหนซื้อไปเนี่ยก็ใช้ได้ยาวๆอีก หนึ่งหมื่น กิโลเลยเนาะ ภายในห้องโดยสารคือไม่มีริ้วรอยเลยเนาะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายให้ดูตัวกล้องรอบคัน อันนี้เป็นกล้องรอบคันของรุ่นท็อปสุดนะคะ เป็นรุ่น Deluxe ของเรานั่นเอง แล้วก็สามารถเปลี่ยนมุมมองที่ตัว touch screen หน้าจอได้เลยนะคะ อ่าแล้วก็คันนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยหรือภายในห้องโดยสารเนี่ยคือยังสะอาดสดอยู่นะคะ ไม่แทบไม่เห็นริ้วรอยเลยนะพลาสติกหลาย ๆ จุดเนี่ยก็ยังไม่ได้แกะออกเนาะอันนี้รุ่นท็อปก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction ให้พลาสติกอย่างตัวม่าน ม่านด้านหน้าก็ยังไม่ได้ลอกออกเนาะอันนี้นะคะ แล้วก็พลาสติกที่ไฟก็ยังไม่ได้แกะออกเหมือนกันนะคะ แล้วก็คันนี้มีในส่วนของพรมติดตรงนี้ให้ด้วยนะคะ พรมติดด้านหน้ารถให้ด้วยเนาะซึ่งถ้าเราไม่ชอบก็สามารถเอาออกได้ นี่ เพราะว่ามันมันจะไม่ได้มียึดติดอะไรนะคะก็
เพราะว่าจะเอาออก
แต่ว่าเดี๋ยวก็คือทางร้านน่าจะแกะออกให้เนาะแต่ว่าถ้าท่านไหนอยากได้ก็อย่าลืมทักหญิงนะ
ทางร้านน่าจะเอาออก อืม
เดี๋ยวหญิงเก็บไว้ให้แต่ว่าเดี๋ยวตอนที่ที่เราล้างรถเนี่ยเราจะให้เอาออก
เดี๋ยวเก็บไว้ให้เออ เออเดี๋ยวจะให้เอาออกอืม
อ่าแต่ถ้าท่านไหนอยากได้ก็บอกได้นะคะเพราะว่าเราเก็บไว้ให้เฉยๆ
เดี๋ยวจะเก็บไว้ให้
อันนี้ก็คือภายพาดูภายในรถของตัวรถที่เป็นสภาพของรถยนต์ที่ทางร้านเราซื้อเข้ามาเนาะเดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของราคากันเลยดีกว่าค่ะคุณลูกค้า อ่า คันนี้นี่ใครหาอยู่ต้องรีบมาจับจองเลยนะคะ อันนี้เราหญิงปิดประตูไฟฟ้าให้ก่อน ใครหาอยู่รีบมาจับจองให้ทันเลยนะ คันนี้สภาพสวยจริงๆ รถใช้น้อย ใช้ไปเพียงแค่ สองหมื่น กิโลเท่านั้นนะ แล้วก็มีประวัติเช็คศูนย์ให้ทุกระยะเลย เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ได้ออปชั่นเป็นรุ่นท็อป ซึ่งรถสวยๆ รุ่นนี้หายากแล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยเรามาฟังในส่วนของราคากันบ้างนะ วันนี้นะคะคันนี้ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ซึ่งราคานี้เนี่ยคุณลูกค้าที่เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมเลย หลังจากที่ฟรีดาวน์แล้วเนี่ยคันนี้จะผ่อนโดยประมาณ สองหมื่นสามพัน กว่าๆเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็คือหญิงคำนวณให้ยาวสุดเป็น แปดสิบสี่ งวดนั่นเองเนาะ ท่านไหนสนใจเนี่ยสามารถแวะมาดูรถจริงที่ร้าน สิบเก้า โพสีทองได้เลยนะคะ ร้านของหญิงเนี่ยตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกใกล้กับสมาคมชาวปากใต้แล้วก็ห้างพาซิโอนั่นเอง ซึ่งห่างจาก สอง จุดนี้เนี่ยโดยประมาณ สี่ร้อย เมตรนะคะ แต่ว่าถ้าท่านไหนมาไม่ถูกเนี่ยสามารถ search Google Map ได้เลยเป็นชื่อร้าน สิบเก้า โพสีทองรถมือสองนั่นเองนะคะ Google Map ก็จะพามาถึงที่ร้านเลยเนาะ ส่วนถ้าท่านไหนต้องการซื้อสดนะ ราคานี้นะคะ ไม่มีบวกแวตเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ หากคุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด ต้องการจับจองรถยนต์คันนี้นะคะ และต้องการจัดไฟแนนซ์ด้วยเนี่ยเรามีบริการส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้าน หลังจากไฟแนนซ์ผ่านเรามีบริการจัดส่งมอบรถให้เช่นเดิมเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครที่ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆเข้าใหม่แบบนี้เรื่อยๆเลยเนาะวันนี้เนี่ยหญิงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะรีบให้พี่ๆที่ร้านเนี่ยล้างรถคันนี้แล้วก็ทำความสะอาดภายในนะคะ ลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆจะได้รีบมาดูรถยนต์คันนี้แล้วมาจับจองกันไปเลยเนาะวันนี้ขอตัวไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับรถสวยๆคันใหม่คันหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย